ใส่น้ำมันหอยหลอด ถ้าไม่เล็กไปหน่อยเนาะ ใส่น้ำตาลสักนิด ถ้าชอบกินหวาน แต่อย่าหวานมาก หวานมากไม่ดี เค็มมากก็ไม่ดี ต้องพอดีพอดี เหมือนการดำเนินชีวิตก็ต้องพอดีพอดี ไม่ตึงไม่หย่อน ใส่เต้าเจี้ยว อย่าใส่มากเค็ม